มนุษย์โลก สิ่งมีชีวิตซึ่งมากไปด้วยปัญญา สิ่งมีชีวิตที่แสวงหาความรู้ตลอดเวลา สิ่งมีชีวิตที่พยายามหาคำตอบมาตั้งแต่ช้านาน ไม่ว่าจะเป็นหลักเหตุและผล หรือวิทยาศาสตร์ต่างๆ บัดนี้เทคโนโลยีของมนุษย์ได้เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่เราจะได้สำรวจจักรวาลและขยายอาณานิคมของมนุษย์ออกไป ได้เวลาแล้วที่เราเริ่มก้าวใหญ่ๆ เพื่อมวลมนุษยชาติอีกก้าว สวัสดีครับ พวกเราทีมเทพโจ๊กเกอร์จูเนียร์ขอเสนอ Expedition of Laythe for Humankind Laythe คือหนึ่งในห้าดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์จู ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ หก ในระบบสุริยะเคอร์บอล พวกเราพบว่าเลธนั้นเป็นดวงจันทร์ที่พื้นผิวดาวส่วนมากถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ และมีเกาะที่มีโครงสร้างเป็นหินและทรายเป็นบางส่วน และอากาศบนดาวนั้นเหล่าเคอร์บอลก็สามารถใช้หายใจได้อีกด้วย จึงเป็นการดีที่เราจะศึกษาเกี่ยวกับดวงจันทร์เลธให้มากขึ้น โดยคร่าวๆ โปรเจกต์ของเราจะเป็นการสร้างระบบสื่อสารจากเคอร์บินไปจูน และทำการส่งยานที่มี เอ ที เอส อาร์ หรือ All Terrain Science Researcher เพื่อศึกษาลักษณะบนเลธ โดยโปรเจกต์นี้เราจะไม่มีการส่งคนไป และจะเป็นการควบคุมด้วยระบบ Remote Control ด้วย อาร์ ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอส Remote Guidance Unit เพื่อที่จะเป็นการเลี่ยงอันตรายและการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น และเป็นการประหยัดทรัพยากรมนุษย์อีกด้วย โปรเจกต์นี้จะเป็นการบุกเบิกการศึกษาดวงจันทร์เลธและเป็นการเปิดทางให้มนุษย์พัฒนามากขึ้นต่อไปในอนาคต โปรเจกต์นี้ของพวกเราจะแบ่งเป็น สาม เฟสด้วยกัน โดย
เฟสที่ หนึ่ง เราทำการสร้างระบบ ดี เอส เอ็น รอบดาวเคอร์บิน เพื่อสร้างระบบสื่อสารที่สามารถส่งสัญญาณไปถึงระบบดาวเคราะห์จูนอย่างไม่ขาดหายได้ ด้วยการใช้ระบบ Dive Orbit ในการปล่อยดาวเทียม อาร์ เอ สิบห้า จำนวน สาม ดวงโคจรเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า โดยเราจะปรับให้ความสูงของการโคจรของ ดี เอส เอ็น นั้นอยู่ที่ แปดแสน เมตรจากระดับน้ำทะเล และให้ดาวเทียมแต่ละตัวมีคาบการโคจรที่ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสอง นาที และ สิบแปดจุดสี่ วินาที ที่เท่ากันทั้ง สาม ดวง เพื่อสร้างระบบ ดี เอส เอ็น ที่สมบูรณ์แบบและไม่ขาดหาย
โดยในภารกิจนี้เราจะใช้ยานที่มี สอง stage โดย stage ที่ หนึ่ง เราจะใช้ Vector Liquid Fuel Engine ห้า ตัวในการขึ้นจากชั้นบรรยากาศ stage ที่ สอง เราจะสลัดส่วนแรกออกพร้อมกับเปิดใช้งาน Skipper Engine ตัวยานถูกติดตั้งโซลาร์เซลล์ หนึ่งคูณห้า สี่ ตัว และ Communitron แปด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  เพื่อสื่อสารกับ Space Center ระหว่างออกทำภารกิจ และเปิด Airstream Protective Shell โดยส่วนหัวของยานจะบรรจุดาวเทียม สาม ตัว ส่วนของดาวเทียมนั้นจะเป็น อาร์ เอ สิบห้า ติดตั้งด้วยแบตเตอรี่ โซลาร์เซลล์ สอง ตัว อาร์ ซี เอส สอง ตัว ถัง Monopropellant และ Oxidizer Liquid Fuel ติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ของ Spark Liquid Fuel Engine และทำการควบคุมด้วย อาร์ ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอส
เฟสที่สอง เราจะส่งยานที่บรรจุ เอ ที เอส อาร์ เดินทางเข้าวงโคจรของดาวเคราะห์จูน โดยที่จะเป็นการโคจรแบบตั้งฉาก เพื่อหลีกเลี่ยงแนววงโคจรของดวงจันทร์อื่นๆ และทำการ set maneuver ให้พบกับดวงจันทร์เลธ โดยที่เราจะทำการปล่อยคอนเทนเนอร์ที่บรรจุ เอ ที เอส อาร์ ต้านความร้อนลงไป ต้านการปล่อยร่มชูชีพครั้งแรกเมื่อระดับความสูงเหนือน้ำทะเลที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เมตร ถึง หนึ่งพัน เมตร เพื่อลดอัตราเร็วให้เหลือประมาณ สองร้อย เมตร per sec และทำการปล่อยรอบที่สอง เพื่อลดอัตราเร็วให้ลดลงอีกเหลือที่ประมาณ ห้า เมตร per sec พอลดลงแล้วเราจึงทำการปล่อยคอนเทนเนอร์ออก แล้ว เอ ที เอส อาร์ จึงสามารถออกปฏิบัติการได้ครับ
โดยในภารกิจนี้ตัวยานเราจะมี สาม stage ด้วยกัน โดย stage ที่ หนึ่ง เราจะใช้ Clydesdale Solid Fuel Booster จำนวน หก ตัว เพื่อขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศ ต่อมาใน stage ที่ สอง เราจะสลัด Solid Fuel ออก และเปิดใช้งาน Mammoth Liquid Fuel Engine เพื่อที่จะปรับ orbit ของยานให้โคจรรอบโลก และ stage ที่ สาม เราจะสลัด stage สอง ออก และเปิดใช้งาน Skipper Liquid Fuel Engine หนึ่ง เครื่อง พร้อมกับ Thumper Solid Fuel Booster จำนวน หก เครื่อง เพื่อปรับวงโคจรไป Laythe พร้อมกับปล่อย เอ ที เอส อาร์ เพื่อลงจอด โดยส่วนหัวของยานจะบรรจุคอนเทนเนอร์ที่มี เอ ที เอส อาร์ ไว้ โดยจะถูกปกคลุมด้วย Airstream Protective Shell ส่วนของ เอ ที เอส อาร์ นั้นจะเคลื่อนที่ด้วย สี่ ล้อ และถูกติดตั้งด้วยแบตเตอรี่ ที่ขุดเจาะ เทอร์โมมิเตอร์ บารอมิเตอร์ แอคเซเลโรมิเตอร์ โซลาร์เซลล์ และถูกควบคุมด้วย อาร์ ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอส
เฟสที่ สาม แต่ด้วยโรเวอร์นั้นไม่สามารถส่งสัญญาณกลับมายังโลกได้ เราจึงจะทำการส่งยานที่บรรจุดาวเทียม อาร์ เอ หนึ่งห้า จำนวน สาม เครื่อง ไปเข้าสู่วงโคจรรอบดาวเคราะห์จู และปรับวงโคจรเพื่อที่จะทำ ดี เอส เอ็น รอบดาวเคราะห์จู โดยให้คาบการโคจรคือ หนึ่งวัน ห้าสิบห้า นาที และ ยี่สิบ วินาที และโคจรเหนือดาวเคราะห์จู เป็นระยะทางประมาณ สิบเอ็ด ล้านเมตร เป็นจำนวน สี่ ดวงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยดาวเทียมดวงที่ สี่ นั้น พวกเราจะใช้ตัวยานที่บรรจุดาวเทียมทั้ง สาม ตัวมาใช้ครับ
ในเฟสนี้เราจะนำส่วนหัวของยานเฟสที่ หนึ่ง ที่บรรจุดาวเทียม มารวมกับส่วนลำตัวของยานเฟสที่ สอง เพื่อที่จะทำให้สามารถส่งดาวเทียมไปโคจรรอบจูได้
หลังจากที่พวกเราสร้างระบบ ดี เอส เอ็น และมี เอ ที เอส อาร์ Standby พร้อมเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่พวกเราจะทำปฏิบัติการ การสำรวจบนดวงจันทร์แลทเพื่อเก็บข้อมูลและนำมาวิเคราะห์ โดยข้อมูลที่เราศึกษามาได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อุณหภูมิของดวงจันทร์เลสนั้นมีความใกล้เคียงกับดาวเคอร์บินเป็นอย่างมาก โดยที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนความดันบรรยากาศของดวงจันทร์เลสนั้นจะน้อยกว่าดาวเคอร์บินประมาณ ศูนย์จุดหก เท่า หากจะให้พวกเคอร์บัลส์ไปอาศัยอยู่ก็ไม่ต้องปรับตัวกับอุณหภูมิมาก แต่อาจจะต้องมีเครื่องเพิ่มความดันเพื่อให้เคอร์บัลส์สามารถอาศัยอยู่ได้อย่างปลอดภัย วันนี้พวกเราทีมเทพโจ๊กเกอร์จูเนียร์ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ